ฮัลโหลคุณตำรวจ คือคุณผู้ชายคนนี้เขาตามหาคนที่มีรูปร่างลักษณะหน้าแดงๆหน้าขาวๆแดงๆอะค่ะพอจะทราบไหมคะว่าเป็นใคร
อยู่ในตลอเหรอครับ
ไม่ทราบค่ะเขาบอกแค่ว่าเป็นแบบเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ไม่น่านะครับ เป็นผู้ชายครับหน้าขาวๆปากแดงๆหน้าเหมือนเกอิชาครับ
อ่าใช่ใช่คุณตำรวจพอรู้จักไหมคะ
ที่จะหน้าตาตลกตลกหน่อย
เออผมไม่น่าเคยเห็นครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
อันนี้แจ้งความตามหาคนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับแต่ว่าไปหน้าสอนอ
ชื่อเนี่ยครับ ชื่อจุกอะชื่อจุกอะ ชื่อจุกชื่อจุกอะครับ
เออน่าจะต้องไปแจ้งหน้าสอนอครับถ้าแบบตามหาคนดูว่าอะไร ครับ
พาเขาไปได้ไหมคะ
รู้จักคนชื่อจุกไหมครับ
คุณตำรวจ
เออไม่รู้ครับไม่รู้
คุณรู้จักไหมครับคุณผู้หญิง
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าว โอเคครับ เราต้องไปตามหาที่ไหนครับมี คนอยู่ที่ไหนกันบ้างครับที่นี่ คุณตำรวจคุณน่าจะรู้เยอะสุด
เออ ตอนนี้จุดสคอตหน้า สอนอเยอะอยู่ครับคน
<laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม
คุณจะไปเองใช่ไหมคะ
แล้ว ไปที่ไหนครับคุณให้ผมเดินไปเหรอครับ
เออ มันก็ตรง
มันนอกจากตรงนี้มีที่ไหนไหมครับ
นี้เองอะ ก็ แมวไหมคะเลี้ยงแมวคนน่าจะเยอะดีแล้วก็มีที่อีโคอะค่ะ
อืม คุณโพสต์หาคนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชื่อจุกชื่อจุกครับผม
ให้มาเจอที่ไหนคะ
ให้โทรมาหาคุณนะครับ แล้วคุณก็พาผมไปเจอเขา
จุ๊กจุ๊กนี่มีไม้ตีเลขเจ็ดใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้ภาษาไทยครับ
อ๋อโอเค เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ แล้วคุณจะรอด้วยไหมครับหรือว่า
ก็น่าจะต้องรอเพราะว่าเขาต้องโทรมาเบอร์นี้อะ
อ๋อขอโทษทีครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
มีเวลาไหมครับเนี่ยหรือว่าผมรบกวนหรือเปล่า
มีครับ
หมายถึงว่ามีเวลาหรือว่าอะไรครับ
คุณ อ๋อไม่เป็นไรค่ะแค่ช่วย คุณเพิ่งมาเหรอคะประเทศนี้ เพิ่งถึงเหรอคะ
อืม ใช่ครับ
แล้ว มีข้าวมีอะไรกินไหมคะเนี่ย
ที่นี่อะไรอร่อยสุดครับ
มีแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ
ทำเองเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ได้ครับผมขอซื้อต่อได้ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมคงยังไม่มีตังค์หรอกนะครับ
เอ้ยมีคนติดต่อมาแล้วค่ะสักครู่นะคะ จะซื้อข้าวเหรอคะ
คงยังไม่ได้ซื้อตอนนี้หรอกครับแต่ว่าผมถ้าผมมีเงินผมก็จะไปซื้อคุณเป็นคนแรก อุ้ยไม่เห็นต้องให้กันเลยครับ
เออเดี๋ยวคุณ ที่อดอาหาร คุณชื่ออะไรคะเขาถามว่าคนที่ตามหาชื่ออะไร
ชื่อพระจันทร์ครับ
ชื่อพระจันทร์
บอกให้เขาไปที่ไหนก็ได้เดี๋ยวไปหาเขากันไหมครับ เขาอยู่ไหนอะไรเงี้ย
บอกแล้วครับเดี๋ยวรอเขาส่งพิกัดมาให้
ขอบคุณนะครับ
อืมไม่เป็นไรครับ
คนนี้เปล่า
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ฮะ
คุณเหรอ
คุณจุ๊กใช่ไหมคะ
อะ
อะไรนะครับ
ใช่คนที่หน้าแดงๆอ๋อคนนี้แหละ
อืม
ใช่ไหมครับ
คนคนนี้เขาตามหาคุณค่ะ
คุณมีแก๊งเหรอครับเนี่ยทำไมผมเห็น
ใครอะครับ
ไม่รู้ค่ะ
เพิ่งคุณ
ใครมาแต่งตัวเหมือนโตเกียวรีมันเนี่ย
ผมเห็นคุณเพิ่งเข้าประเทศมาเอง
ใครแต่งตัวเหมือนโตเกียวรีเวนเจอร์ผมไม่เคยมีเพื่อนแต่งตัวเหมือนโตเกียวรีเวนเจอร์อย่างนี้นะ
เขาบอกว่าเขาชื่อพระจันทร์อ่ะเขาให้ตามหาผู้ชายหน้าแดงๆอ่ะ
โอ้โหชื่ ออย่างโหลแล้วชื่อไทยไม่มีแน่นอนนะชื่อพระจันทร์อะ ชื่อพระจันทร์เลย
เนี่ยค่ะคุณ
ไม่ใช่อ่ะ มั่วแล้วมันมั่วแล้วมั่วปะเนี่ยเอ็งมั่วปะเนี่ย
เพื่อนคุณหรือเปล่า
น้องเอ็งมั่วปะเนี่ยพระจันทร์อะไรเนี่ย นะ ไม่มีเคยเพื่อนชื่อพระจันทร์นะชื่ออย่างโหลเลยเนี่ยใครตั้งให้เนี่ย นะ
พ่อผมตั้งให้ครับพี่
นายรู้จักเหรอเพื่อนจุก
โอเคชันแล้วครับ
สรุปรู้จักกันใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วรู้จักนะรู้จักครับ
โอเค
แต่ว่าชื่อพระจันทร์เนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วบอกให้มันเปลี่ยนชื่อได้ไหมพระจันทร์เนี่ย
ก็ผมชื่อนี้นายก็ใจเย็นๆดีนาย นายอยู่ต่อหน้าสาวนายก็เสียงดังตลอดเลย
ไม่ ไม่ใช่ไม่เอาดีๆชื่อพระจันทร์จริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ก็ขอบคุณนะครับผมคุณผู้หญิง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว แล้ว คุณเอาข้าวคืนไปไหมครับเดี๋ยวเผื่อคุณไม่มีกิน
ไม่เป็นไรครับมี50กว่าจาน
โอ้ยเยอะมีเยอะจัง เอาไปฝากใครหรอ
ให้ผม
ทำไว้ทานเองครับ
เอาไปฝากคนชื่อนั้นหรือเปล่า
ไว้วันหลังผมจะเอาไปคืนนะครับ
เอ้ยคุณวันนั้นที่เราไปล่าค่าหัวใช่ไหม
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
อ้าว คุณเองเหรอคุณชื่อจุ๊กเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไป
เอาแป๊บนึงไม่ได้เดี๋ยวขอเคลียร์งานนี้ก่อนขอเคลียร์เรื่องเสียก่อนขอ
<laughs>
ไม่
เคลียร์เรื่องเสียก่อน
เคลียร์อะไร
สรุปคุณชื่อจุ๊กเหรอ
ผมชื่อจู
ที่คุณบอกว่าคุณดูดวงมาแล้วบอกว่าเราต้องมีแฟนชื่อจุ๊ก
ก อ้าวใช่เหรอหมอยิตีเนี่ย
นี่คือคุณเองเหรอ
ผมเองครับหมอบอกมาเหรอ
ก็วันนั้นคุณดูดวงให้เราอะ
สุดจริง
อ้าวแล้วตกอ้าวมีคนเคยทักผมมาว่ามีคนหนึงจะมาคุยกับคุณมาคุยกับผมว่าชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าคนคุยเขาชื่อเวล
คุณจำชื่อได้ด้วยเหรอ
ใช่ไหมคุณคุยกับชื่อเวลใช่ไหม
แล้วทำไมคุณจำชื่อเราไม่ได้อะ
ๆอ้าว
อ้าวผมไม่ได้ถามคุณชื่อมันนะชื่อคุณอะ
โอเค ใช่ครับใช่
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ลูน่าค่ะ
อ๋ออ้าวแล้วรู้จักคนนี้ได้ไงครับหรือว่าเจอเพิ่งเจอกัน
อ๋อ เขาขึ้นรถเรามาแล้วเราก็ตกใจนึกว่าเขาจะขโมยแล้วก็เลยกระโดดลงรถ
อ๋อแล้วได้คืนยังครับ เอาอาหารได้คืนยังครับ
ได้แล้วค่ะ อยู่ข้างหลังอาหารเหรอคะ
50 จานไปแบ่งใครเนี่ย
เอาไว้ทานเองครับ
อ๋อโอเคครับ
อุ้ยเขากินเยอะนะเพื่อน
อ้าวแล้วคนชื่อเบลไปไหนแล้วอ่ะ
เขาก็ทำการทำงานครับเฮ้ยคุณเอาเพื่อนคุณไปด้วยเนี่ย
ไม่มาดูแลเหรอ ได้เดี๋ยวมันขึ้นมาขึ้นมาเด็
วันเนี้ย เอาไปเจอกันครับ
ขึ้นมาขึ้นมาน้องพระจันทร์
ขอบคุณนะครับ
ครับ
น้องพระจันทร์ขึ้นมา
ขอเอ้ยกูเอาอาวุธให้กูดิไอ้สัตว์เอาอาวุธให้กูดิมึงเอาอาวุธให้กูดิ กูไม่ไหวละ
น้องพระจันทร์
กูปั่นเขา
เล่น
กูไม่อยากให้เขารู้ชื่อกู
เล่นกู เล่นกูรั่วเลยน้องพระจันทร์
เราก็อยู่กับหญิงเราก็ต้องน่ารักบ้างดิไอ้ควาย
ไปไปมันไม่แต่งหน้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้แต่ง
ไม่ถาม ไม่แต่งอะไร
มันนี่กูกดมา
ใช่เหรอไปไหนมันจะไปไหน
กูกดมาหน้า default เนี่ยมันมาหน้านี้ให้กูเนี่ย
เอาจะบอกว่าเกิดมาหล่อเหรอ
<coughs>
จะไปเอาอะไรมันจะไปเอาอะไรอาวุธเหรอ
ไปตีของก่อนไม่มีอะไรเลยในตัว แม่งไม่ให้กูออกอะตอนนั้นอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ที่หนึ่งเหรอ
เจตตี้ไอเจตอะนะ น่าจะโกงไอ้เหี้ยเจตอะตัวโกงเลย
มันทำอะไรมันคือกิจกรรมอะไรวะ
ไม่รู้กูออกมาตั้งแต่โดดเชือกแล้วกูโดดเชือกกูเกือบชั่วโมงอะ
มันเป็นสควิดเกมครับโคตรยากอ่ะโดดเชือกแบบยากมาก แบบมันต้องจับทิกให้ได้เลยแบบยากมากอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เด็กใครอ่ะ
อะไรอะไม่มีมีเด็กไอเบลเด็กคนชื่อเบล
อ้าวแล้วมาเจอคุณจุ๊กคืออะไรคุณจุ๊ก
คุณจุ๊บ
ก็วันนั้นกูเคมแทนไอเบลไงไอเบลมันบอกว่าไปกินข้าว บอกไปกินข้าวไปกินข้าวเกือบ2 ชั่วโมงกูก็เคมเลยเด็
โดนดิใช่ไหมเป็นข้าวก็โดน
เออกูโคตรกูไม่ชอบแบบพวกผู้ชายบอกว่าไปกินข้าว2 ชั่วโมงไงกินข้าวมันไม่ถึงหรอก30 นาทีอะเอาจริงๆอะ แล้วกูว่าเคมเลยกูไม่อยากให้เขาเจอคนไม่ดีเจอคนดีๆอย่างกูก็ดีแล้ว
พาไปเอาหาอาวุธหน่อยดิ
ของไหนล่ะครับ
ก็เนี่ยไปตีอาวุธเริ่มต้นก่อนไง
นั่นเหรอ
แบบ พร้อมลั่นอ่ะ มีว่ามีใครเปรี้ยวๆวะได้ข่าวอ่ะมีลั่นอ่ะ
นี่มึงลองยกแขนดูดิ
มี อ้าวคืออะไร เดี๋ยวไปตอนนี้คือทรงเหมือนเนี่ยเหมือนนี่มาหาแลนด์มาเลย <laughs> หาแลนด์
<laughs> ไม่เหมือนเนี่ยไอโตเกียวรีเวนเจอร์อะ
เขาบอกว่าเหมือนคาเคนคืออะไรวะคาเคน
เออเหมือนนั่นแหละเออที่กูบอกแหละไอโตเกียวรีเวนเจอร์อะ
เหมือนเหรอ
แต่ว่าเราเป็นผมดำปะ ผมดำแล้วก็มาจุกเดียว
ได้เลยได้เลย
แล้วก็สักข้างไหนขมับสักข้างขมับอะถ้าขมับตั้งขมับอะ
ข้างเธอได้ปะ
แต่มึงไม่ต้องสักนะแต่มึงไม่ต้องสักแต่มึงเอาขมับให้กูเดี๋ยวกูขมับให้มึงให้แล้วแดงแล้วเป็นรอยแดงๆสักได้ข้างเธอก็สักได้
ไม่อุตส่าห์ข้างเธอได้ปะ เอ้ย
แต่ผู้หญิงเขาไม่ชอบผู้ชายผู้ชายนี่นะผู้ชายชอบผมนะ
เราเล่นกูไม่เอาผู้หญิงหรอกเราแต่แก๊งเว้ย
อ้าวตัวฟอร์มไอจีเหรอ
ไมจีอะอะไรปะ ไมจีอะ
เฮ้ยมึงกินกับแก๊งกินอยู่กับแก๊งเลยเหรอ
ก็คือผมมีภารกิจอะนายทำคือมึงต้องกระทืบมันภายใน2 อาทิตย์อะ ใครก็ตามอะตอนเนี้ย
ไม่ใช่ใครนะ
ไปทำของอะรีบขึ้นของภายใน1
เฮ้ยเมื่อกี้อารันคาก็เพิ่งยอมแพ้แก๊งผู้หญิงไปนี่
วัน ใช่เหรอทำไมอะ
ใช
เอ่อชายล้วนอ่ะ
เขาไม่ไหวครับ ทรัพยากรเขาน่าจะไม่พอ
เดี๋ยวโดน
เขาขอจบไป2M เนี่ย
โดนเซตเต็มโดนเซตเต็ม อะไรวะอะไรคืออารังคาวะกูยังไม่รู้จักเลย
แกทิ้งเลยนะพี่
สีดำไหม
สีดำครับสีดำ อ๋อ
แล้วตี
นี่ว่านี่ว่าเนี่ยว่าเนี่ยพี่นะ